สวัสดีเช้าวันอาทิตย์วันนี้ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกหก อยู่หน้า กระทรวงยุติธรรมนะครับ ถนนแจ้งวัฒนะนะครับ นี่คือกระทรวงยุติธรรมนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็อยู่ศาลาริมทางนะครับ นี่คือศาลาริมทาง นะครับ โดยการสร้างของตกใจหมดเลยหมอนี่โอ้เบาๆหน่อยสิ มาอีกแล้วอยู่ที่ศาลาริมทาง ก็เอาไว้หลบแดดหลบฝนนะครับ แต่ว่าจะเก่าหน่อยหนึ่งนะครับ ถ้าปรับปรุงหน่อย น่าจะดีนะ เพื่อเป็นหน้าเป็นตาต่อหน้ากระทรวงยุติธรรม เพราะว่าอยู่หน้าศูนย์ อยู่หน้าอยู่แนวหน้านั้นต้องทำให้ดีๆให้สวยงาม อันไหนที่มันเก่า เราก็ปรับเปลี่ยนได้ หรือว่าเอาภาษีประชาชนมาสร้างก็ได้ ขนาดตึกใหญ่ๆเขายังสร้างได้เลยใช่ไหมกระทรวงยุติธรรม ข้างหน้ามันเก่าเลยนะครับพี่น้อง ใช่ไหมครับประชาชน วันนี้รวยครับวันนี้รวยลอตเตอรี่ก็มาแล้ว วันนี้รวยวันนี้รวย เขาอยู่บนถนนแจ้งวัฒนะนะครับอยู่บนถนนแจ้งวัฒนะครับผม นี่คือข้างหน้าศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับ ฝั่งตรงข้ามมันก็จะเป็น โทรคมนาคมแห่งชาตินะครับ มา อยู่ข้างบนนั้นเป็นทางรถไฟฟ้านะครับ รถไฟฟ้าที่อยู่บนถนนแจ้งวัฒนะนะครับ ฝั่งโน้นก็ศาลปกครองนะครับ จะมีศาลปกครองแล้วก็ กงสุลแล้วก็ ดี เอส ไอ ครับ แล้วก็อาคาร A ศูนย์ราชการอาคาร A ฝั่งโน้นนะครับ เกี่ยวกับศาลนะอยู่ตรง ตรงอาคาร A นะครับศาลอะไรต่างๆนะครับใหญ่มากเป็นศูนย์ราชการนะครับ ฝั่งนี้ครับฝั่งโน้นที่ถ่ายไปนะเป็นทาง ปากเกร็ดนะครับถ้าจะเดินทางไปปากเกร็ดไปทางโน้นนะครับ เออก็ยังชั่วหน่อยตอน วันหยุดอ่า วันหยุด เสาร์อาทิตย์นะก็ยังชั่วหน่อยนะครับ การที่เราวิ่งรถอะไรต่างๆมันก็ยังดีกว่าวันทำการ วันทำการนั้นนี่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 พวกนี้แหละนี่ แล้ววิสาหกิจทั้งหลายแหล่นะครับพี่น้อง เอาสักหน่อยแล้วพูดแล้วก็เอาสักหน่อย ทำงาน เอารถมาคนละคันเนี่ยสบาย เอารถติดรถลาอ่า เอาไปรถติดเนี่ยครับแล้ววิสาหกิจเนี่ยตัวดีเลยครับเรื่องรถติดนะ เออเมื่อวันไหนเปิดทำการน่ะเนี่ยนั่นแหละ พี่น้องเอ๋ย ตัวดีเลยแล้ววิสาหกิจเนี่ย เมื่อเปิดทำการทำงานน่ะมันก็จะมีรถลาเยอะ ใช่ไหมครับ รถเยอะน่ะ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจนั้นมีเยอะแยะมากมายหลายที่เหลือเกิน วันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยโอ้โหไม่ไหวครับ การที่จะขี่รถบน เนี่ย ถนนเนี่ยลำบากยิ่งนัก ไม่ใช่ธรรมะรถติดธรรมดานะ โคตรติดแล้วก็ ใครที่ไม่ได้อยู่เป็นรถยนต์เนี่ยอยู่เป็นมอเตอร์ไซค์แบบนี้เนี่ย มันร้อนมันร้อนควันแล้วก็ร้อนแก๊สไปจอดติดท้ายอย่างนี้ ไป ไปจอดติดท้ายตรงรถเมล์เนี่ยถ้าเป็นรถเมล์สมัยใหม่เออรถไฟฟ้าน่ะ เออดีหน่อยตรงนั้นน่ะไม่มีร้อนไม่มีอะไรเงียบจิ๊บ สบายหน่อย นี่ครับถนนแจ้งวัฒนะยามเช้า ถ้าเป็นวันทำการนะเอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ลองดูสิครับ มันจะโล่งขนาดนี้ได้ที่ไหนเนี่ย หกโมงเจ็ดโมงเนี่ย พี่น้องเอ้ย จะบอกให้การจราจรนะครับข้างกันเลยทีเดียว วันหยุดเสาร์อาทิตย์ดีหน่อยเนาะพี่น้อง โอ้โห สำหรับคนขี่รถนะครับ ขี่รถในการทำงานนะอยู่บนกรุงเทพนะครับ ถ้าเจอวันอาทิตย์นะก็สบายนะ เจอวันทำการนะมันคงไม่ไหวพี่ทั้งร้อนทั้งอะไร มันไม่ไหว หน่วยงานแบบนี้ ตอนนี้เรามาถึง สถานีโทรคมนาคมแห่งชาติ สถานีรถไฟฟ้าน่ะ ไปอีกหน่อยก็จะเป็นสถานีหลักสี่ ทำไมต้องตั้งชื่อว่าสถานีโทรคมนาคมแห่งชาติ ตอนแรกเขา หน่วยงานตรงนี้มันยังเป็น ที โอ ที อยู่ตอนนั้นน่ะ เขาติดป้ายไว้เลยว่า ที โอ ที ดีนะ เขาลบเปลี่ยนชื่อไว้ ถ้าช้ากว่านี้อาจจะติดว่า ที โอ ที อยู่ตรงนี้พี่น้อง นะครับ รอฟม นั่นเอง อีกไม่นานก็จะได้ขี่รถไฟแล้วพี่น้องอยู่บน ถนนแจ้งวัฒนะ อันนี้เขาเรียกว่าสายสีแชมพูนะครับ รถไฟฟ้าสายสีแชมพู วิ่งจากนี้ไปยาวถึงนู่นเลยมีนบุรีครับ สวยงามมาเลยทีเดียวครับสายสีแชมพู ถูกใจ Tanpria มากเลย เพราะว่าชอบสีแชมพูพี่น้องเอาไว้สระผมเอาไว้ แม่นบอก โอ้ยมันคนละ คนละแชมพูแล้วพี่น้อง คนละแชมพูแล้ว สีชมพูอันเดียวกันนะครับ แต่ว่าคนละอย่าง ผมเรียกสีแชมพูก็แล้วกัน สีชมพูนั่นแหละ เออรถเมล์สิบสามดาคอยพี่น้อง เมื่อสักครู่นั้นมีงานเด้งมาตัดสัญญาณในการบันทึกคลิปของผม ตอนนี้ก็มาต่อครับผม ตอนนี้เรามาถึงตรงสถานีโทรคมนาคมแห่งชาติ ในยามเช้าวันหวยออกวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันอาทิตย์อาทิตย์วันอาทิตย์เนี่ยมันก็ ถนนก็จะโล่งแบบนี้นะครับผม ตรงนั้นก็คือทางข้ามแยกหลักสี่นะครับ ผมต้องข้ามแยกหลักสี่ไปฝั่งโน้น สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอ security ครับ อ้าวทำไมรถคันนี้มาจอดอยู่อย่างเงี้ยพี่น้อง ล้อหายไปจอดบนถนนครับ โอ้พี่น้องพี่น้อง เรียบร้อยเลย เปลี่ยนล้อเปลี่ยนล้อเนาะ การเป็นช่างยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยดีเหมือนกันนะครับที่อยู่กรุงเทพนะครับ อ๋อรถไฟฟ้าสายสีแดงผ่านวิ่ง ตัดผ่านตรง สะพานข้ามแยกพอดีครับผม รถน้ำหอมครับนั่นรถน้ำหอมไปแล้ว นั่นคือรถน้ำหอมที่รับน้ำหอมมาจากวัชรพลวิ่งไปส่งทางปากเกร็ดนะไม่รู้ไปทางไหนครับ เวลาเรา อยู่ตรง แถวแถว ฝั่งสายไหมเนาะวิ่งตามหอมฉุยกันเลยทีเดียวพี่น้องรถน้ำหอม เขาจะวิ่งทั้งวันแหละครับพี่น้อง เป็นรถสิบแปดล้อนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปรับออเดอร์ก่อนนะครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ Tanpria รายงานที่แจ้งวัฒนะ ปูนปูน